The Burnout Blackout สี่ วิธีสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ ส่วนที่ หนึ่ง ดึงดูดความสนใจ The Blackout Hook คุณเคยรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในชีวิต เหลือศูนย์ทั้งที่นอนหลับเพียงพอไหมคะ นาฬิกาเป็นเวลาตีสอง แต่คุณยังคงสไลด์หน้าจอเพื่ออ่านอีเมลงาน วันหยุดสุดสัปดาห์ แต่สมองยังคงคิดถึงโปรเจกต์ที่ค้างคา นี่ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าธรรมดา แต่มันคือ Burnout Blackout ภาวะหมดไฟที่ทำให้คุณรู้สึกถูกตัดขาดจากพลังงาน และความสุขในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในยุค Work-Life Merge ที่การทำงานแบบไฮบริดได้ทำลายเส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวไปอย่างสิ้นเชิง เราจะทำอย่างไร เมื่อโลกทั้งใบเรียกร้องความสนใจจากเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนที่ สอง การวินิจฉัยและเครื่องมือ Diagnosis and Tools คำตอบในการแก้ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่การลาออก แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีอยู่ นั่นคือ Emotional Intelligence หรือ อี คิว ค่ะ ปัญหาอยู่ตรงไหน แนวคิด Work-Life Balance ที่เราเคยรู้จักนั้นแทบจะไม่ใช้ได้แล้ว เมื่อคุณสามารถทำงานได้จากทุกที่ ทุกเวลา คุณก็ต้องพร้อมทำงานทุกที่ ทุกเวลาเช่นกัน ทำให้เกิดความรู้สึกผิด หากคุณหยุดพัก และไม่ตอบสนองต่อการแจ้งเตือน อาการของ Burnout Blackout คือความรู้สึกว่างเปล่าทางอารมณ์ ความรู้สึกสงสัยในความสามารถของตนเอง และการมองโลกในแง่ลบกับหน้าที่การงาน การแก้ปัญหาจึงต้องเริ่มที่ อี คิว ความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ และจัดการอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น อี คิว คือเครื่องมือเดียวที่ เอ ไอ ทดแทนไม่ได้ และวันนี้เราจะใช้มันมาเป็นเกราะป้องกันชีวิตของเราค่ะ ส่วนที่ สาม วิธีที่ หนึ่ง ฝึก Self Awareness เพื่อระบุสัญญาณไฟแดงของร่างกาย ถ้าคุณไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ของคุณเหลือเท่าไหร่ คุณจะไม่มีทางชาร์จมันได้ทันเวลา การสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ จึงเริ่มที่การรับรู้ตัวเอง ร่างกายและอารมณ์ของเรามักจะส่งสัญญาณเตือน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาวะหมดไฟโดยสมบูรณ์ แต่เรามักเพิกเฉยต่อมัน สัญญาณเหล่านั้นรวมถึงอาการปวดหัวบ่อยขึ้น นอนไม่หลับ หรือหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ How to The Burnout Log การบันทึกภาวะหมดไฟ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกหงุดหงิด เครียด หรือร่างกายส่งสัญญาณเตือน ให้หยุดและตอบคำถาม สาม ข้อนี้ ลงในสมุดบันทึกอย่างเจาะจง ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ระบุอารมณ์ เช่น กังวลหรือท้อแท้ อะไรคือตัวกระตุ้น Trigger ที่ชัดเจนที่สุดใน สาม ชั่วโมงที่ผ่านมา เช่น การตอบอีเมลตอนดึก หรือการประชุมที่ยืดเยื้อ ความต้องการที่แท้จริงของฉันตอนนี้คืออะไร ฉันต้องการเวลา สิบห้า นาทีที่ไม่มีใครรบกวน ฉันต้องการขยับร่างกาย การทำ Burnout Log เป็นการใช้ อี คิว ในการสร้างความสัมพันธ์เชิงเหตุและผล ระหว่างอารมณ์ของคุณกับสภาพแวดล้อมทำให้คุณสามารถระบุตัวกระตุ้นหลักที่ทำลายพลังงานของคุณได้อย่างชัดเจน และนำไปสู่การจัดการที่ถูกต้องค่ะ ส่วนที่ สี่ วิธีที่ สอง ใช้ Self Regulation เพื่อสร้างกำแพงกั้นทางอารมณ์ เมื่อคุณระบุตัวกระตุ้นได้แล้ว คุณต้องใช้ Self Regulation เพื่อสร้างขอบเขตที่มั่นคง ป้องกันไม่ให้ไฟของงานเข้ามาเผาผลาญพลังชีวิตของคุณ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการกำหนดขอบเขต คือความรู้สึกผิดที่มาพร้อมกับการตอบว่า ไม่ หรือการเลิกงานตามเวลา การขาด Self Regulation ทำให้เราตอบสนองต่อความคาดหวังของผู้อื่นโดยอัตโนมัติ How to The Time Box and Role Switch กล่องเวลาและการเปลี่ยนบทบาท หนึ่ง Time Box กำหนดกล่องเวลา จงกำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของงานที่ไม่สามารถต่อรองได้ โดยสื่อสารให้ทีมรับรู้ ตัวอย่างเช่น ฉันจะตอบอีเมลระหว่าง เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเท่านั้น หลังจาก ห้าโมงเย็น การแจ้งเตือนจะถูกปิดจนกว่าจะถึงเช้าวันถัดไป การปิดการแจ้งเตือนคือการใช้ Self Regulation ทางกายภาพ สอง Role Switch สร้างพิธีการในการออกจากบทบาทคนทำงาน ไปสู่บทบาทคนในชีวิตส่วนตัว ตัวอย่างเช่น เมื่อทำงานเสร็จ ให้เปลี่ยนชุดจากชุดทำงานเป็นชุดอยู่บ้านทันที เดินรอบบ้าน สิบห้า นาที หรือฟังเพลงที่คุณชอบ การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณทางจิตวิทยาให้สมองรู้ว่า บทบาทงานได้จบลงแล้ว และช่วยให้คุณสามารถควบคุมการเปลี่ยนผ่านทางอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนที่ ห้า วิธีที่ สาม Empathy and Social Skills สื่อสารขอบเขตอย่างชาญฉลาด การสร้างขอบเขตที่ดีไม่ใช่การทำเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบและ อี คิว ต่อความคาดหวังของผู้อื่นด้วย เมื่อคุณต้องบอกเจ้านายหรือ Customer ว่า ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ให้คุณตอนนี้ คุณต้องใช้ อี คิว ในการสื่อสารเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าขาดความรับผิดชอบ
How to เทคนิคแซนด์วิช เทคนิคแซนด์วิช นี่คือเทคนิคการสื่อสารที่เน้นความเห็นอกเห็นใจ Empathy และ Social Skill ที่เป็นมืออาชีพ หนึ่ง ขนมปังชั้นบน Empathy Affirmation เริ่มต้นด้วยการยอมรับความเร่งด่วนและความสำคัญของงาน เช่น ฉันเข้าใจดีว่างานนี้สำคัญ และคุณต้องการให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง ไส้ตรงกลาง Boundary Setting and Self-Regulation สื่อสารขอบเขตของคุณด้วยข้อเสนอที่เป็นตรรกะ เช่น อย่างไรก็ตาม เพื่อให้ฉันสามารถรักษาคุณภาพของงานที่ทำอยู่ได้ ฉันสามารถเริ่มทุ่มเทกับงานนี้ได้อย่างเต็มที่ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สาม ขนมปังชั้นล่าง Solutions and Commitment ให้ทางออกที่เป็นรูปธรรม และยืนยันความมุ่งมั่นอีกครั้ง เช่น ถ้าคุณต้องการให้เริ่มทันที ฉันสามารถส่งงาน A ให้เพื่อนร่วมงานทำต่อได้ แต่ฉันเชื่อว่าการเริ่มพรุ่งนี้จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การใช้เทคนิคนี้คือการแสดง อี คิว อย่างสูงสุด เพราะคุณไม่ได้แค่ปฏิเสธ แต่คุณกำลังให้ความเห็นอกเห็นใจ กำหนดขอบเขตโดยใช้ตรรกะ และให้ทางออกที่เป็นมืออาชีพ ส่วนที่ หก วิธีที่ สี่ การฟื้นฟูพลังงานที่ถูกประเภท Recharge Strategy การจัดการ Burnout ไม่ใช่แค่การทำงานน้อยลง แต่คือการชาร์จพลังงานให้ถูกประเภท คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการดู Netflix หรือการไถโซเชียลมีเดียคือการพักผ่อน แต่ในทางจิตวิทยา นี่คือความบันเทิงแบบเรื่อยเปื่อย ที่แทบไม่ช่วยในการฟื้นฟูพลังงานทางอารมณ์เลย การฟื้นฟู True Recharge ต้องเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้เกิดกระแส Flow State หรือความสงบภายใน How to การตรวจสอบพลังงานหลัก จงตรวจสอบว่ากิจกรรมที่คุณทำอยู่ ช่วยเติมพลังงานใน สาม แกนหลักของ อี คิว หรือไม่ แกนกายภาพ Recharge ต้องเป็นกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีสติ เช่นการเดินเร็ว สามสิบ นาที การทำสวน การเล่นกีฬา แกนปัญญา Recharge ต้องเป็นกิจกรรมที่เรียนรู้สิ่งใหม่โดยไม่มีแรงกดดัน เช่นการอ่านหนังสือที่ไม่เกี่ยวกับงาน หรือการฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ แกนอารมณ์และสังคม Recharge ต้องเป็นกิจกรรมที่สร้างสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เช่นการพูดคุยกับเพื่อนสนิทแบบ one to one โดยไม่ใช้โทรศัพท์ การจัดสรรเวลาในแต่ละวันเพื่อเติมพลังงานใน สาม แกนนี้อย่างสม่ำเสมอ คือการสร้างระบบภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่แข็งแรงที่สุดในระยะยาว ส่วนที่ เจ็ด บทสรุปและกระตุ้นการติดตาม Conclusion and ซี ที เอ The Burnout Blackout ไม่ใช่โชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นผลพวงจากการที่เราปล่อยให้อารมณ์และขอบเขตถูกละเลยค่ะ การใช้ Emotional Intelligence ไม่ใช่แค่เรื่องของการรู้สึกดี แต่คือกลยุทธ์การอยู่รอดทางอาชีพที่ชาญฉลาดที่สุดในยุค Work Life Merge ค่ะ จงจำไว้ว่าคุณคือผู้ควบคุมการทำงาน ไม่ใช่ให้การทำงานมาควบคุมชีวิตคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะควบคุมชีวิต จัดการความเครียด และสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับการทำงานและการใช้ชีวิต โปรดกดไลค์และกด Subscribe ช่อง มายเซท Spark และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดเครื่องมือทางคิด และกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในการอัปเดตความรู้ครั้งหน้าค่ะ